ก็กินประจำเลย ก็แทรกเตอร์ด่าอย่างนั้น กินอย่างนั้นเลย
มัน ปูเอฟมาแล้ว ปูเอฟ ไม่ตาหลายเดือน ปูเอฟ จอดยาวเลย ปูเอฟ จอดอยู่กลางบ้าน <laughs> ได้กี่ปุงครับ ได้กี่ปุง นับได้เลย หนึ่ง สอง หลายเดือนแล้วไม่ตาปูเอฟ แปลงสุดท้ายก็แต่นู้นแล้ว แต่ว่าปูเอฟขึ้นบ่อไม่รอด ตั้งแต่แปลงนั้นแหละ เหล็กปีแล้ว สุดเลยปู สาม คนขับไม่ว่าง เจ้าของรถไม่ว่าง แต่มันแกว่ง สี่ ห้า โอมไปแต่ว่า หก รัวตีกันกันเนอะ <laughs> เจ็ด แปด เก้า เก้าปุงครับ เก้าปุง เก้าปุง ทีแรกกว่า 12 กันแล้ว เก้า เก้าปุง เก้าปุง เก้าปุงกี่ กันปูเอฟได้เก้า แหล่ของผมละได้กี่ปุง ใจเหมือนกันไหม หนึ่ง หนึ่งโกง สอง <laughs> สาม มาแล้วทีเด็ดจังตัน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กันหนึ่งประมาณ3 นาทีครับ กาพุ่งกัน
กันละ3 นาที
กันละ3 นาทีครับ กันละ3 นาที ลันกับลัน ไปเลยไปเลยนานครับไปเลยนาน แท็กเตอร์มาแล้วไหมโน่นนั่น เดี๋ยวตีโรโรเกอรี่ไม่เปิดตีครับ เกอรี่ไม่เปิดตี อีเบตั้งตะดิเกอร์ครับ ไม่ได้ไป ตรงเอาเวลาว่างก่อนกับสติกเกอร์ ใจเย็นๆครับคนเดี๋ยวว่าตักมา ในเควสแล้วก็ตักมาตั้งไอ้เมสเซนเจอร์ เดี๋ยวสติกเกอร์ โอ้ไม่ได้ไปตั้งดีครับ บอกกันตรงๆบอกไม่มีเวลาครับช่วงยึดปีใหม่กระดานก็ปิดนะ อีไปตั้งเพื่อปี จนก็ยึดปีใหม่ร้านก็ปิด บอกเราทำงานร้านก็เปิด ถึงแล้วครับถึงแล้วมาดูแท็กเตอร์มาแล้วมาแท็กเตอร์เรา เดี๋ยวหนึ่งรับมินร่องใบนะครับรับเโบหนึ่งใบเลยก็มารับแต่นี้อีกหนึ่งใบโอ้ยป่วยป่วย มาช่วยป่วยป่วยนี่ <laughs> รับบิน ออกมาแล้วมาแล้ว แท็กเตอร์มาแล้วแท็กเตอร์ รถมันแรงลงไป <laughs> รถมันแรงจะจับเลย ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้ย เพียงเลยไม่ได้ขึ้นจอก ตายมึง ต้มเม็ดเลยไหนนี่พี่น้องเอฟซี โครงการผมมีตำบานจัดจัน ให้เมียน้อย ได้กับได้ยุบแล้วเอาเยี่ยมสุดครับ เอาเยี่ยมสุด ถ้าสุดเลยอย่างแกนไปเลยก็สุดเลย เราก็อยากต้อยถึงกันในบางทีแต่ว่ามันสุด ถึงกว่าเราแต่แกนต้อยไปเลยเพื่อดินมันแต่แยก รถมันนี่เลื่อนลงไปข้างหลัง โอ้ มาแล้วมาแล้ว แรงของบอลลูนกันนี้ก่อนป้า แหลกแหลกไอโอครับไม่ใหญ่แรงกว่านี้ <laughs> นี่บอกเบรดก่อนครับโอ้วิ่งกว่าป้า หยิกบงรถตั้งเลย <laughs> บอกเบรดก่อนครับมันแรงกันรถ <laughs> แหลกไอโอครับรถไม่กล้าวิ่ง โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายผมตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านตาจีนครับ เดี๋ยวให้เร็วกันเดี๋ยวเหรอของผม เดี๋ยวแกเร็วแกอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ตัวหน้าเร็วกันเดี๋ยวให้เร็ว แต่ว่าเป็นใบเดียวเอาได้อยู่ <laughs> ไอ้แล้วเอาเลยนี่ ถ้าเป็นใบเดียวมันคือว่า เอาได้แต่ถ้านี่มันอันนี้มันเดี๋ยวนี้หนึ่งใบเดี๋ยวหนูหนึ่งใบต่อเดียวมันเอาไม่ได้แต่เดี๋ยวไม่ดาวกันครับเดี๋ยวหนู <laughs> โอเค bye bye ครับสวัสดีครับ